สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ วันนี้มาไวนิดนึงนะ หลายๆคนคงตกกระจายนะครับ วันนี้ฮะแม่เราเนี่ย test การ์ดจอมาเยอะแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้หลายๆคนก็สงสัยว่าพี่เปาครับ U7 กับ R7 เนี่ยวันเนี้ย 7800 XTD เนี่ยในวันที่ราคามันน่าจะเท่ากันเลยนะ
ครับผม
ราคาแตะราคา1,400ซึ่งทั้งคู่มีข้อดีมีข้อเสีย คือ U7 เนี่ยมันจะได้เปรียบตรงที่อะไรครับ ใหม่กว่าอาจจะพูดตรงๆว่าใหม่กว่า
ใหม่กว่า ใช่ครับ
core และ thread เยอะกว่า 20 core 20 thread Turbo 5.5 ต่อมา 7800 XTD ครับวันนี้
ครับผมแรงเหมือนกัน
แทนได้แรงเหมือนกัน 8 core 16 thread Turbo 5 gig วันนี้ การ์ดจอเนี่ยวันนี้ผมวาง 5070 เหมือนเดิม
ครับผม
เพราะว่าเราจะได้เห็นที่ Full HD
อืม
และเห็นที่ 2K ด้วย เพราะว่าการ์ดจอเนี่ยคือ
ใช่
tier กลาง วันนี้ถ้าคุณเลือก U7 ครับ ถ้าคุณเลือกชุดน้ำ Corsair Nautilus ครับบอร์ด
ครับ
Z890 แบบพร้อมใช้งานเลยนะ การ์ดจอ 5070 งบประมาณจะอยู่ที่
อา 60,000
62,590 ตรงนี้
โอ้โฮ ราคาดีเหลือเกิน
ใช่ แต่ถ้าสมมติว่าคุณเลือก
นะครับ ไข่แดง
ค่ายแดง 7800 XTD กับ X670E
ปึ๊บ
ราคาอยู่ที่ 63,000 แล้วก็
ครับผม
Bench CPU เนี่ยผมเดาเลยนะ อันเนี้ยคือในมุมที่เรารู้สึกว่าคะแนนต่างกัน 2 เท่า
เยอะนะครับคะแนนอะ
เยอะเพราะว่าคะแนนเนี้ยมันจะไม่สูง เพราะอะไรรู้ไหมมันไม่นับ
ครับผม
cache
มันไม่นับ cache
อันดับแรกคือ 7800 3D มันไม่นับ cache
ครับผม
คะแนนมันเลยได้แค่นี้
อา
ถ้าเรามองในมุมของ Cinebench R23 เนี่ย
หมดแล้ว
เราจะสังเกตว่าอันนี้คือการ render แบบ real time
อา
อันนั้น 20 core 20 thread
ใช่ครับ
สำหรับ U7 อันนี้ 8 core 16 thread สังเกตไหมว่า U7 ไวกว่าเยอะ
ดูดิ
โคตรโคตร
นะครับ
มุมมองของการคุณทำ
ทำงาน ใช่ใช่ครับ
3ds Max นะ render วิดีโอหรือว่าพลังอะไรต่างๆต่างๆนานาที่ต้องใช้นะครับ
อืม เสร็จแล้วโอ้
คะแนนตามนั้นเลยครับ ตามนี้เลย 17,569 กับ 36,000 เอาแบ็กนี้ไปเลยไหม
เกมเลยครับ
เห็นว่า DLSS Frame Gen Very High ภาพ Cinematic
ครับผม
2K ก่อนเนี่ย
2K โอ้โฮ
Intel เย็นกว่าแบบเจาะได้ไหม
เป็น 10 เหมือนกันนะ
44 กับ 68 44 กับ
โอ้ ว้าว
64
โอ้ 20 องศาเลยเหรอ?
ไอ้ยา แต่ frame rate 7008 X3D เอาชนะได้แบบมีนัยยะสำคัญ
ปกติแล้วเนี่ย การ์ดจอเหมือนกันเนี่ย มันจะเท่า ๆ กันเลยนะ แสดงว่า CPU มีผลอย่างยิ่งนะครับ
มันอยู่ในเกรดที่มันแบบว่า ผมว่า 7 X 3D ดีกว่า แต่ต้องถามว่ามันฉีกไหม
ครับ นั่นน่ะสิ
ผมใช้คำนี้แล้วกัน
แล้วมองออกไหมอีก
แล้วมองออกไหม
นะครับ
ก็ว่ากันไปเกมเกม frame time ของ
อืม
Intel ก็มีปัญหาเหมือนกัน
อ้อ นะครับ อา
สุดท้าย
ครับ
ความจริงก็คือความจริง
เออ
นะครับ
เนี่ย
80 กับ 71 อันนี้
กับ 71
2K
ใช่ครับ
2K
2K
2K ดิบแล้วกันนะ
2K Extreme ดิบเหรอครับ <giggles>
ว้าวุ่นเลยแล้ว frame rate แล้วขนาดนี้คุณคิว
อันนี้แค่ 2K แล้วเนี่ย
frame time นิ่งกว่าด้วยหรือเปล่า อันนี้ถ้า assumption จากผม ผมว่า frame time นิ่งกว่า
อืม
frame time นิ่งกว่า frame rate สูงกว่า AMD ร้อนกว่า กินไฟ AMD กินไฟมากกว่า กินแรมพอๆกัน VRAM พอๆกัน
ครับ
frame rate ต่างกันเนี่ยประมาณเนี้ยก็ต้องถามตัวเองว่าสุดท้ายแล้วการ์ดจอทุกวันนี้มันแรงมากอยู่แล้ว U7 เท่าไหร่ครับ152ครับ
7800X3D ก็167
อ่ะถ้า FiveM เนี่ยนะเดี๋ยวหนึ่งยิงโชว์
ครับ
frame ขึ้นมานี่ก่อน Full HD
ครับผม
on X2
On X2
off off ปรับสุดหมดเลยโอ้
Very High หมด
very high หมดเลย X4 very high นี่คือ
X4
Full HD FiveM แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ1 2 3 insert ปุ๊บ พอ
พอ
คนเล่น FiveM รู้แค่นี้พอไม่ต้องไปขับรถขับลา
ครับ จริง อ๋อ คนเล่นจริงๆเขาน่าจะรู้มืออยู่แล้ว
พอ รู้แล้ว
นะครับ รู้สึก
อ่ะอันนี้คือในมุมเดิมๆ
ครับนั่นแหละเกือบ100เฟรมอ่ะ
2K ต้องขับรถมาคิวโอ้โหกูแรงชิบหายคิวเอ้ย
128 107 180อ่ะ20เฟรมมีให้เห็น โอ้โห เกิน
คือจริงแล้วเนี่ยคนเล่น FiveM มารู้อยู่แล้วว่าต้องเป็น XTD เท่านั้นผมพูดแล้วอันนี้หนีไม่หนีล่ะอันนี้
ต้องเป็น X3D
2K นะ อัด test แค่นี้พอเอากลับมา Full HD ไหม
ได้
ได้ข่าวว่าเขาชอบ Full HD กันนี่ใช่ไหมผมเองก็เล่น
ใช่
Full HD นะ
แม่เจ้า
เชี่ย Full HD มันต้องยอมนะ
อันนี้เท่าเดิมเลยอ่ะ ไม่ ยอม
Full HD ต้องยอมจริงๆนะ
ใช่ไม่ขึ้นเลย
9 XTD แม่งรีจัดๆเลยคิวการ์ดจอวิ่ง53 frame rate 203โอ้โหถ้าอย่างนี้
โคตรแรง
ใครเล่นไม้นี่ระเบิดวงไฟนะครับ
ครับผม
ผมพูดเลยว่ากูเล่นมาแล้วนะครับแม่
<laughs> อ๋ออ้าวมาแล้ว Full HD ครับต่อเลย
เอา Full HD on on off on off off ป่ะ
HD
Ultra X16 ป่ะ
Ultra X
DL off นะ
Off
FSR off เฮ้ย frame rate ไม่ฉีกเหรอไม่แน่ครับรอดูดีไซน์ครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ
frame rate frame time
ของผมหนา
นิ่งกว่าครับ
ใช่ของผมหนา
7800 X3D นิ่งกว่า
อืม
นิ่งกว่าเฮ้ยทำไมกูแพ้วะ
อ้าว อันนี้พี่เปาแพ้เฉยเลยนะ
อาจจะเป็นจังหวะสะดุดว่ะ
ครับ
92 98
เออ
Full HD แบบสุดเหรอแบบต่ำสุดนึงนะมันติดเทใช่ปะ
ครับ เท่าไหร่ฮะ
นั่นไง
เท่าไหร่เอ่ย
800 900
ของผมสี่อ่ะผมเปิดดีกว่า
ถ้าคุณเล่นวาโลนะ นี่นะอันนี้คือ 7X3D นะ
ครับผมอันนั้นเครื่องพี่เปาอ่ะ
เลข 8เลข9นะ
ครับ
โอเคจบละเครื่องคิวครับขอคิว500ครับ
นะ500กับ900อ่ะ
500กับ800ครับ500กับ 900 ครับมอนทันวายนะ
800 อ่ะ
2K
ครับผมตาเฟรมเจ เดีย
2K Frame Gen Quality
ครับ
อะไรวะ Very High ไอเนี่ย
เลไฮ พูดยาก
ผมไปทำ2เกมเว้ยคือ inZOI กับ Assassin's Creed Shadow
แอสซิน ตอนแรกคิดว่าอย่างนั้น
แต่ผมว่า
อืม
เอาไม่เอา Assassin's Creed ไอ inZOI รู้อยู่แล้วว่าเอา
เห็นว่าเสียงแตกเห็นว่า <laughs> ก็ได้
ไม่เอาก็ไม่เอาก็ไม่เอาก็ไม่เอา
ตามสั่งจริง
ไม่แต่ว่าอยากทำให้เก็บไว้ให้ลูกค้านี่ได้ปะอุ้ยแต่ frame rate
ก็พอกันนะ
หรือต้อง Full HD วะ
อ๋อ นี่ 2K นี่
ได้ 2K ไอคิวลงไป Full HD ได้ปะ
ครับผม
ผมมองว่าถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องพอๆกันนะ
ค่อยว่ากันอีกที
ไม่เผื่อลูกค้าผมถามเยอะไง
อืม
ลูกค้าผมชอบถาม Assassin's Creed Shadow ไงเดี๋ยว install ว่ากัน
โอ้ Full HD ก็พี่เปานำเลยนะครับ
Full HD ชนะครับไม่ชนะแต่ว่าโอ้สิ่งที่สังเกตได้คือ frame time ครับคิว
อืม แต่ก็ไม่หนีกันมากนะรอบนี้นะครับ ก็
แต่ frame time พี่ดีกว่านะ
ใช่ครับ นิ่งกว่าใช่
แต่ว่าก็ เฮ้ยแต่เกมนี้จริงแล้วควรฉีกไหมไม่ฉีกวะ
เออ
มันควรฉีกกว่านี้นะ
Frame rate ก็ต่างกันประมาณ20 เฟรมนะรวมๆนะอ่ะ The Last of Us
2K
นี่
อ๋อ DLA
ครับผม default โอเค
โอเค
เท่าเลยอ่ะเฟรมหนึ่งพี่บอลชนะเฟรมหนึ่งเห็นปะนิ่งๆอย่างเงี้ย
ถ้าการ์ดจอสุดก็ไม่ได้ครับ เพราะว่า
จริง
จะให้ไปเอาแต่ 5090 มา
แล้วมา test กับความต่างเนี่ยเหรอ
ก็ไม่ต่างครับ สุดท้ายมันไม่ได้ คือถ้าจะ test เอาชนะ การ์ดจอจะเป็น 5090 และ test ที่ Full HD
ใช่ใช่ใช่
แบบนั้นชนะแน่นอน
นั่นคือต่างเลยอ่ะ
แต่อันนี้คือ real world เว้ย
มันเลยไม่ค่อยต่างไง
ผมว่าเป็นประเด็นที่ผมว่าเหนื่อยใจกับเรื่องนี้มากเลยนะว่าบางทีผมจะ test เพื่อ performance CPU ที่มันไม่มีวันใช้งานได้จริงกับการ test แบบ real world จริงๆอะนะ
ใช่ไหม
เอา Helldivers 2 ดีกว่าผมขอลั่น Full HD เลยไหมคิวจบๆไป
ได้ครับ
คือ โอ้ เฮ้ยเฟรมไม่ฉีก อ๋อแต่ frame time นิ่งกว่าครับ ใช่ ขอนแก่นเดี๋ยวดิ ประมาณนี้นะคิวเนาะ
ครับผม
ก็ไม่ได้
เราเล่นจริงไม่ค่อยต่างเท่าไหร่
เซิร์ฟเวอร์พังไง ขอ Full HD เลย Full HD เปิด 2x พอ DR Quality 2x เปิดผ่านปรับสุด
ครับ
ชนะเยอะด้วยครับ รอบนี้
โอ้ยโอ้ยอะไรนี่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 เป็นไร
โอ้โห โอ้โหโอ้โห Intel แย่มาก
เอออ้าวมีอาการเฉยเลยฮะตัวนี้ คือแรงอ่ะเล่นเกมอ่ะ
126 126 126
110
ไว
แพ้เยอะนั่นนี่เนี่ย16 เฟรม
16 เฟรม
ครับผม
ต่างนะลอง 2K ไหม เผื่อลั่น
เผื่อ
เผื่อกันเขาเรียกกันบูด
โอเค
กันบูด2K
เราไม่พูดถึงราคาเลยแฮะ 2K ก็แพ้อยู่ดี
ก็แพ้
แพ้อยู่ดีนะครับ แต่ชิปกันขึ้น
frame time bug
มันจะเป็นแล้วนะครับ โอเค
อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลือกนะครับผม สบายๆผมไม่ได้ซีเรียสอะแต่มันคนละด่านนะคนละที่ป่ะ 2K
ข้างล่าง
2K NVIDIA DLSS
balance frame gen นะครับ
Frame Gen อันนี้ 2x นะ
2x ครับ
ปรับสุดนะ
แบบ ultra high นะ
มันจะหายนะครับ เนี่ยเป็น 2K ก็อย่างเงี้ยโอ้ 7x 3D ดีกว่าครับดีกว่านะคิวดีกว่าค่อนข้างชัดเลยนะมันก็ดีกว่าไอคิวหันทางนี้นี่เนี่ยตรงเนี้ยตรง
ใช่ผมแพ้ เฟรม นี่เลย
อันนี้ดีผมให้ดีกว่านะ
ครับผม
ดีกว่านะโอเคน่าจะพอละประมาณนี้คือ U7 เนี่ยมันจะได้เปรียบตรงที่อะไรครับ20 core 20 thread Turbo 5.5 ต่อมา 7,000 XTD ครับวันนี้
ครับผมแรงเหมือนกัน
แทนได้แรงเหมือนกัน8 core 16 thread Turbo 5 กิกวันนี้ Intel U7 จะใส่กับ Z890 Gaming Plus Wi-Fi แล้วก็ถ้าเป็น A5 ก็จะเป็น X670E Gaming Plus Wi-Fi
ครับผม
ต่างแค่ CPU กับบอร์ดที่เหลือมันก็หมดเลยแรม32เหมือนเดิม
ครับ อ่า
แรม32เหมือนเดิม
แต่คิงตันเหมือนกันนะครับ
ใช่การ์ดจอเนี่ยวันนี้ผมวาง 5070 เหมือนเดิม
ครับผม
เพราะว่าเราจะได้เห็นที่ Full HD
อืม
และเห็นที่ 2K ด้วย เพราะว่าการ์ดจอเนี่ยคือ
ใช่
tier กลาง แล้วก็ชุดน้ำก็มาตรฐานนะ ไอตัวนี้รับจบ ผมชอบตัวนี้เพราะว่าราคามันเบา
ใช่ แล้วก็เย็นด้วย
3,890 คุณได้ Corsair Nautilus 360 RS ARGB Power Supply Corsair i850 อันนี้ก็เหลือเฟือ 850 วัตต์ 80 พัทโกเป็นสายถักสวยๆเลย
ครับผม
แล้วก็ storage วันนี้1 TB
โอ้ผมไม่ต้องอัพอะไรแล้ว
NV3 1 TB
ใช่
ลองดูตามนี้นะครับ สุดท้ายไลฟ์นี้ผมว่าคงมองว่าคงมีประโยชน์นะครับ สุดท้ายฝ่าย iHAVECPU ด้วยแล้วก็ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับสุดท้ายแล้วก็ชิลๆสบายๆ และนี่คือ iHAVECPU ครับ ระหว่าง 7X3D กับ U7 ผมมองว่าถ้า test อย่างเงี้ยถ้าจะให้มันต่างจริงๆเนี่ยต้อง test Full HD Very Low ซึ่งเราก็ไม่สามารถใช้สเปคการ test ได้อยู่แล้ว
ครับ
สุดท้ายลองพิจารณาดูครับ ตามนั้นแหละ มันผมว่าทุกคนมีคำตอบอยู่แล้วในตัวเองนะครับ สบายๆ และนี่คือ iHAVECPU ครับ ระหว่าง 7X3D กับ U7 ทุกอย่างมีคำตอบอยู่แล้ว ลองเลือกดู แต่ถ้าเถียงกันไปเถียงกันมาเลือกไม่ได้ก็ซื้อที่ iHAVECPU ครับจบมีขายให้ iHAVECPU แล้วจบให้ครับ ไม่ว่าคุณจะเอาฟ้าเอาแดงเอาอะไร I have มีขายแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ